มะระพี่น้อง คุยเข้าไป
ฝากติดตามช่อง ส.สวัสดิ์ เมืองสกลนำเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์ ในเมนูตำเมี่ยงตะไคร้ ไคร้ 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 พี่น้อง แซ่บๆ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คนนะครับผม พบพ้อผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งในเมนูตำเมี่ยงตะไคร้พี่น้อง เคยกินบ่พี่น้อง นี่แหละ ไทบ้านไทโส้ กุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร บ้านข่อยกินแน่พี่น้องเอ้ย ตำเมี่ยงตะไคร้พี่น้อง เอาตะไคร้เฮานี่แหละ แล้วก็มาตำครับ ตำคือเมี่ยง คือบักตำเมี่ยงบักม่วง ตำเมี่ยงไอ้บักหุ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ย มากินข้าวนำกันครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล นำเสนอพี่น้องมื้อนี้ เอา กินกับข้าวพี่น้อง ได้ฮอดผักกระถิน ได้ผักกาด มะระ แล้วก็ได้คอไก่พี่น้องก็มากิน อ่ะ กินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อ แต่งผ้าห่มมาข้าวมากินกัน จะใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คน ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้งประเทศนอก แล้วก็ทั้งไอ้ฝั่งลาว บ้านใกล้ๆบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ที่ซอยหนุนนำ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเนาะ เอามากินข้าวนำกันพี่น้องเด้อ เลย เนี่ย จัดเลย ผมขอเอาข้าวคำใหญ่ๆซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตาวเพิ่นจะว่าก่อน เด็ดพี่น้อง โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ของเด็ด กินข้าวใส่ตำเมี่ยง แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย ลองไปเบิ่งเด้อ ลองตำเบิ่ง พี่น้องต้องลองเด้อพี่น้อง สิได้ฮู้จักว่าของแซ่บเมืองสกลเป็นจั่งใด ตำใส่ยอดบักขามครับพี่น้อง ยอดบักขามส้ม เข้ากันเนาะ ได้ผักกระถินพี่น้อง ผักกระถินกินกับ ที่จริงเนี่ยต้องมีหมากกระถินนำนะ บ้าในการ มันหาบ่มีพี่น้องเอ้ย มะระ คอไก่ก็กรอบอยู่เด้อพี่น้อง ทอดกรอบ มะระพี่น้อง คุยเข้าไป ได้หบักแตงลายพี่น้อง เป็นยาระบายเลยพี่น้อง ครับ ในการ ถ้ามีปลาแดกตอนนะ แฮงคัก เต้าพี่น้อง เนี่ย กินง่ายๆ ครับพี่น้อง หาตามทุ่งตามบ้านเฮาก็มี ผักสวนครัว คำสุดท้าย เพื่อพี่เพื่อน้องพี่น้อง มา เกลี้ยงตับพี่น้อง ฮ้านน่ะ ให้เจอเมี่ยงตะไคร้พี่น้อง มื้อนี้ฝากพี่พาน้อง พาพี่พาน้องมากินนำกันพี่น้องเนาะ เอา แค่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ส่ำนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกลแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล ขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากในกับตำเมี่ยงนะพี่น้องเนาะ อ้าว มื้อนี้ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล คนกุสุมาลย์ ขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้ มื้อใหม่โอกาสหน้ามาพบพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ขอตัวสวัสดีครับผม
ฝากติดตามช่อง ส.สวัสดิ์ เมืองสกลนำเด้อพี่น้อง